เครื่องบินขับไล่ F-16 รุ่นปี 2025 ยังคงครองตำแหน่งสำคัญในกองทัพอากาศของหลายประเทศทั่วโลก ด้วยความสามารถรอบด้านและต้นทุนที่คุ้มค่า F-16 ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท General Dynamics ตั้งแต่ช่วงปี 1970 และปัจจุบันผลิตโดยบริษัท Lockheed Martin โดยมีการอัปเกรดหลายครั้งเพื่อให้ทันสมัยและตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ รุ่นล่าสุดที่เรียกว่า F-16 บล็อกเศษ 70/72 นับเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ทั้งในด้านสมรรถนะ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และความอยู่รอดในสนามรบ จุดเด่นที่สำคัญของ F-16 รุ่นปี 2025 คือการติดตั้งเรดาร์แบบ AESA Active Electronically Sky Array รุ่น APG 83 จากบริษัท Northrop Grumman ซึ่งสามารถตรวจจับติดตามและโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำมากขึ้น เรดาร์นี้ยังช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อน เช่นการรบในพื้นที่ที่มีการรบกวนสัญญาณสูง หรือมีภัยคุกคามทางอิเล็กทรอนิกส์ ภายในห้องนักบินก็ได้รับการปรับปรุงใหม่อย่างทันสมัย ด้วยจอแสดงผลแบบดิจิทัลความละเอียดสูง คอมพิวเตอร์ภารกิจรุ่นใหม่และระบบควบคุมที่ใช้งานง่ายลดภาระของนักบินทำให้สามารถโฟกัสกับภารกิจได้ดีขึ้น ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่พัฒนาใหม่นี้ยังรองรับการอัปเกรดในอนาคตได้อย่างยืดหยุ่น เครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อน F-16 รุ่นใหม่นี้จะเป็นเครื่องยนต์จาก General Electric F110 หรือ Pratt & Whitney F100 ขึ้นอยู่กับประเทศผู้ซื้อโดยเครื่องยนต์เหล่านี้สามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมท 2และมีอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักที่ยอดเยี่ยม ส่งผลให้เครื่องบินมีความคล่องตัวสูง เหมาะสำหรับการรบในระยะประชิดถึงแม้จะไม่ได้มีคุณสมบัติ ล่องหน แบบเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 แต่ F-16 ชดเชยด้วยความเร็วความว่องไวและความสามารถในการติดอาวุธได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธระยะไกลระเบิดนำวิถีหรือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ในด้านความอยู่รอด F-16 บล็อกเศษ 70/72 ได้รับการเสริมด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ตัวรับสัญญาณเตือนเรดาร์และระบบเตือนภัยขีปนาวุธอินฟราเรด ซึ่งช่วยให้นักบินสามารถตรวจจับและหลีกเลี่ยงภัยคุกคามได้ดีขึ้น ทั้งยังสามารถติดถังเชื้อเพลิงแบบพิเศษ Conformal Fuel Tank ที่ช่วยเพิ่มระยะทางบินโดยไม่ต้องเสียพื้นที่ติดอาวุธ ความสนใจจากนานาชาติยังคงแข็งแกร่ง ประเทศอย่างไต้หวันสโลวาเกียบาเรน และบัลแกเรียได้สั่งซื้อรุ่นบล็อกเศษ 70/72 แล้วเนื่องจากเป็นเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงแต่มีค่าใช้จ่ายที่เหมาะสม เหมาะสำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัดและต้องการเครื่องบินรบที่คุ้มค่า นอกจากนี้ F-16 ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบสงครามเครือข่าย Network Centric Warfare โดยสามารถสื่อสารกับโดรนเครื่องบินลำอื่นและหน่วยภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ กลายเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของยุทธวิธีแบบผสมผสานยุคใหม่ แม้จะไม่ใช่เครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 หรือ 6 แต่ F-16 รุ่นปี 2025 ก็เป็นตัวอย่างที่ดีขององค์การพัฒนาเครื่องบินรุ่นเก่าให้ทันสมัย ด้วยประวัติการใช้งานที่ยาวนานและการอัปเกรดที่ต่อเนื่องทำให้มันยังคงเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศหลายประเทศ และมีแนวโน้มที่จะประจำการไปจนถึงช่วงปี 2040 หรือยิ่งกว่านั้น